นิยายรัก เรื่อง เพลิงรักอสูร แต่งโดยตา Anutta ตอนที่สิบหก บรรดาเด็กรับใช้ชักแถวกันออกไปจากห้อง หลังจากหวานใจได้อิ่มจากอาหารอ่อนๆ และของดองถ้วยเล็กๆ คนที่คอยดูแลอย่างดีก็เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง แม้ท่าทีของหวานใจจะเปลี่ยนไปสำหรับเขาก็ตามที พักนี้เป็นลมบ่อย ก็ไหนอาหมอบอกว่ามีแค่อาการอ่อนเพลีย สวีทฮาร์ท อยากไปตรวจให้ละเอียดหรือเปล่า คำพูดของเขาฟังดูเป็นห่วงเป็นใยเธอเหลือเกิน แต่เธอคงไม่อยากให้เขารู้เรื่องการตั้งครรภ์ที่เธอยังคงปกปิดเอาไว้ เออ ไม่ต้องหรอกค่ะ คุณลุงหมอบอกว่าฉันไม่เป็นอะไรมาก อีกอย่าง ท่านก็นัดให้ตรง ให้ไปตรวจอยู่แล้ว ก็ไปตรวจวันนั้นเลยก็ได้ค่ะ เขาพยักหน้า ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะอาหมอมนตรีก็แจ้งเวลามากับเขา และเขาก็รู้จากบอดี้การ์ดของเขาอยู่แล้วว่าเธอจะต้องไปตรวจตามเวลาที่คุณอาหมอบอก ซึ่งวันนั้นเขามีตารางไปประชุมที่สิงคโปร์ ตาคมดุจึงหันมามองเธอ เธอมีอะไรปิดบังฉันอีกไหม นอกจากเรื่องพ่อ เรื่องหนี้ของพ่อเธอ ไม่ค่ะ ทุกอย่างเกี่ยวกับฉัน คุณเองก็รู้ดีนะคะ เธอสบตาเขา เธอหลบตาเขาเพราะไม่อยากให้เขามองออกว่าเธอปกปิดเขา เรื่องลูกของเขานั่นแหละ แต่เพราะเขาเป็นคนช่างสังเกตนั่นเอง แล้วเรื่องไอ้หน้าจืดนั่นล่ะ น้ำเสียงของเขาเย็นชามากขึ้น ฉันกับพี่กฤษเราแค่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเท่านั้นค่ะ เราค่อนข้างสนิทกัน พี่กฤษเป็นพี่ชายของพี่กานดา หึ งั้นฉันเองสินะที่เป็นคนไม่ดี เขาถาม เสียงติดจะน้อยใจและเธอก็ไม่อยากให้สถานการณ์มันเลวร้ายลง ฉันไม่ได้พูดอะไรสักอย่าง ถ้าคุณจะคิดอย่างนั้นฉันก็ห้ามความคิดของคุณไม่ได้ น้ำเสียงห่างเหินจนคนร่างใหญ่เริ่มร้อนอุ้ม ร้อนรุ่มอยู่ในอก แล้วทำไมมันถึงมีเงินมากมายมาช่วยเธอ หากไม่มีอะไรที่มากกว่านั้น ไม่รู้สิคะ ฉันรู้แค่ว่าเขาหวังดีกับฉันเสมอ และเป็นเพื่อนคนเดียวที่ฉันมี เขาก้มลงสบตาเธอ อย่าปิดบังฉัน ดูก็รู้ว่ามันอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน หรือพี่ชายอย่างที่เธอบอก เขาจ้องเพื่อล้วงลึกความคิดของเธอ แต่คนอย่างเขาจะรู้อะไร เธอเองก็ไม่เคยคิดกับกฤษดาเกินกว่านั้นอยู่แล้ว ว่าแต่คุณจะสนใจไปทำไมล่ะคะ ในเมื่อคุณก็ไม่ได้มีใจให้ฉันสักหน่อย ฉันมันก็แค่ผู้หญิง เป็นผู้หญิงชั่วคราวของคุณ อีกไม่นานคุณก็จะเบื่อฉันไม่ใช่หรือไง คำพูดของเธอที่พูดออกมา มันทำให้เขาชะงัก ไม่เพียงแต่เขา มันยังทำร้ายตัวของเธอเอง ตัวของผู้พูดเองนั่นแหละ เธอเจ็บปวดที่ตอกย้ำซ้ำเติมฐานะของเธอเอง แต่เธอเพียงแค่ย้ำสถานะให้เขารู้ว่า สักวันเขาก็จะได้พบเจอกับผู้หญิงคนอื่น และเธอก็จะไปตามทางของเธอ แม้ว่าตอนนี้เขาจะย้ำว่าเขายังไม่เบื่อเธอก็ตาม แต่เธอจะไม่มีวัน เธอจะไม่มีวันที่เขาได้รู้ว่าความเป็นตัวตนของเขามีผลต่อหัวใจของเธอเป็นอย่างมาก ฉันก็แค่รอวันที่จะมีอิสระไปจากคุณ รอวันที่คุณเบื่อฉัน อีกอย่างอย่าลืมสิคะ ว่าคุณเองก็ทำร้ายพ่อของฉันจนเกือบปางตาย คุณได้ฉันมาบำบัดความใคร่ของคุณ จนฉันไม่เหลือศักดิ์ศรีอะไรอีก แล้วคุณจะห่วงฉันเอาไว้ทำไมล่ะคะ ปล่อยฉันไปสักที เธอพูดแล้วก็อยากจะร้องไห้ มองเขาด้วยดวงตาตัดพ้อ เขายังต้องการอะไรจากเธออีก ในเมื่อเธอไม่มีอะไรจะเสียให้เขา ให้เขาทำร้ายอีกแล้วนอกจากจิตใจดวงน้อยของเธอ ที่ถูกเขาทำร้ายด้วยคำพูดต่างๆนานา เขาพ่นลมออกจากจมูก แสยิ้มที่ดูเหมือนอสูรร้าย ฝันไปเถอะ ยิ่งเธออยากไปจากฉันเท่าไหร่ ฉันก็จะยิ่งกักเธอเอาไว้อย่างนี้ จนกว่าฉันจะพอใจ เสียใจด้วยนะ บางทีฉันอาจจะยกเธอให้กับใครสักคน บอกให้ไอ้จืดนั่นมันรอไปก่อนก็แล้วกัน คำพูดที่แสนร้ายกาจของเขาบาดลึกในดวงใจดวงน้อยๆ น้ำตาที่พยายามกลั้นเอาไว้จึงไหลรินออกมาอย่างช่วยไม่ได้ แต่ทว่าเธอกลับยกหลังมือปาดมันทิ้ง เพราะไม่ยอมให้เขาเห็นความอ่อนแอของเธออีกต่อไป สารเลว เธอหลุดคำด่าออกมาด้วยความเจ็บปวด และมันเจ็บยิ่งกว่าที่เขาโดนเธอตบ เพราะดวงตาคู่นั้นแท้ๆ เมื่อเขาขยับตัวเข้าใกล้ มันยิ่งทำให้เธอถอยหลังหนีเขาด้วยความหวาดกลัว ทำเหมือนเขาเป็นสัตว์ร้ายสักตัวที่จะพยายามเข้ามาทำร้ายเธอ เขาเม้มปากจนซีด ไม่ลดละการย่างสามขุมเข้าหาเธอและมันทำให้เธอตัวสั่น เกรงว่าเขาจะทำร้ายเธอ จินตนาการอันแสนเจ็บปวด มันทำให้เธอหวาดกลัวไม่นับรวมบรรดาข่าวสารที่เห็นกันตามทีวี ที่ผู้ชายมักจะทำร้ายผู้หญิง ก็ยิ่งทำให้เธอหวาดหวั่น คนรักกันยังทำร้ายกัน ยังฆ่ากันได้ แต่เขาล่ะ เขาไม่เคยรักเธอสักนิด เขาจะไม่ทำร้ายเธอเลยเชียวหรอ อาการนี้แหละที่ทำให้เขาแทบเป็นบ้า เธอด่าเขาไม่อ่อนโยนเหมือนเคยและยังใช้สรรพนามที่ห่างเหิน ไม่ใช่หวานใจคนเดิมของเขาอีกต่อไป เขาโทษว่ามันเป็นของความผิดของไอ้หน้าจืดนั่น มันต้องการจะแย่งเธอไปจากเขา เขาควรจะลงโทษเธอให้สาสมกับสิ่งที่เธอทำ แต่เหมือนมีสายใยบางอย่างที่โอบล้อมเขาเอาไว้เสียงกระซิบแผ่วๆที่มาจากที่ไหนสักแห่งที่แม้จะฟังไม่ชัด แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าเขาไม่ควรจะทำร้ายเธอเช่นนี้ นี่เขาคงบ้าไปแล้วแน่ๆที่รู้สึกอย่างนั้นได้ ปกติแล้ว คนอย่างเขาไม่ใช่คนที่จะใจอ่อนกับอะไรง่ายๆ ยิ่งกับมารยาหญิงแล้ว เขาไม่เคยตกหลุมพรางของพวกเธอมาก่อนเลยแต่ทำไมกันหนอกับหวานใจ เขาถึงกับเจ็บปวดที่ได้เห็นน้ำตา หรือแม้แต่ท่าทางเย็นชาที่เปลี่ยนไปของเธอ หวานใจโล่งอกที่เขาไม่ก้าวเข้ามา แต่เธอก็ยังหวาดกลัวอยู่ดี เธอกอดเข่าซุกใบหน้าลงกับเข่าทั้งสองข้าง และมันทำให้เขาเข้าไปกอดเธอไว้ เมื่อสัมผัสได้ว่าร่างบอบบางของเธอสั่นเขาก็ยิ่งส่งเสียงปลอบ ก่อนจะจุมพิตหน้าผากมนแผ่วเบา พยายามโอบประคองร่างเล็กๆ โยกตัวช้าๆเหมือนปลอบขวัญให้เธอหายจากอาการสั่นเทา และเพื่อทำให้เธอผ่อนคลายความกลัวลง หวานใจ อดแปลกใจไม่ได้ ทั้งที่เธอ ด่าเขาแท้ๆ แต่สุดท้ายเขาก็ยังคงปลอบเธอ ค่ำคืนนั้น เขาปล่อยให้หวานใจได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ พอได้ยาคลายเครียดอ่อนๆ เธอก็หลับปุ๋ยไป อัคคีเท้าแขนกับศีรษะนอนตะแคงมองร่างบอบบางที่หลับสนิทอยู่ข้างๆตัวเขา เขายังสับสนอยู่ในความรู้สึกของตนเอง ทำไมเขาถึงได้แคร์ความรู้สึกของเธอนัก ทำไมผู้หญิงตัวเล็กๆถึงได้มีอิทธิพลต่อหัวใจของเขา หากเขาครอบครองเธอนานเกินไป หวานใจจะไม่เข้า ครอบครองเขาทั้งหัวใจหรอกหรือไง ทุกวันนี้เธอก็มีอิทธิพลเหนือจิตใจของเขาอยู่แล้วไม่ใช่หรือ เสียงเล็กๆตอบโต้เขากลับมา อัคคีสะบัดศีรษะแรงๆ เหมือนต้องการสลัดความคิดนั้นออกไปอย่างไม่ยอมรับความจริง ไม่ เธอไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก อัคคีเถียงตนเอง แต่ก้มลงมองคนตัวเล็กข้างกายของเขา เธอขยับตัวช้าๆ ซุกกายเข้าหาเขาอย่างเผลอไผล เธอลืมตัว และเคยชินกับการได้อยู่ในอ้อมกอดอุ่นๆของเขา ความคิดที่ตีกันวุ่นวายของเขา ยิ่งวุ่นวายมากขึ้น เพราะมันทำให้เขาเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองขึ้นไปทุกที ซึ่งนอกจากเธอจะทำให้เขาสับสนแล้ว เธอยังทำให้เขาร้อนรุ่มด้วยความปรารถนาได้อย่างง่ายดายอีกด้วย แค่เพียงได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากกายสาว แค่ได้นึกถึงสัมผัสอันเนียนนุ่มบนร่างกายของเธอ จากบทรักอันเร่าร้อนของเขา เขาก็แทบคลั่ง ยิ่งตอนนี้สวีทฮาร์ทของเขายิ่งมีรูปร่างที่ดูมีน้ำมีนวลอวบอัดมากกว่าแต่ก่อนมากนัก เขาก็ยิ่งพออกพอใจมากขึ้น และเขาก็อดใจไม่ได้ แม้รู้อยู่ว่าเธอยังโกรธ แม้จะรู้ว่าเขายังคงน้อยใจเธอ แต่เขาก็ยังอยากลิ้มชิมรสความหวาน จนคนที่นอนหลับสนิทต้องตื่นมารองรับอารมณ์คนที่ต้องการเธอจนแทบขาดใจ ค่ำคืนนั้นก่อนจะเดินทาง หวานใจจึงได้พักผ่อนจริงๆ เกือบจะเข้าเช้าวันใหม่ วันต่อมาอัคคีเตรียมตัวเดินทางไปสิงคโปร์ตามนัด และเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่ยังคงมึนตึงต่อกัน หวานใจไม่ยอมเรียกเขาว่าที่รักเหมือนเมื่อก่อน มันทำให้อัคคีโกรธและคนน้อยใจ เขาจึงเดินทางไปทำงานด่วนโดยทิ้งให้บัวและเกล็นอยู่กับเธอที่นี่แทน บางทีมันอาจถึงเวลาแล้ว หวานใจแอบมองเทพบุตรอสูรของเธออีกครั้ง เขาก้าวขึ้นรถคันหรูที่มีคนขับรออยู่แล้ว และมีเกร็กทำหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ เธอแอบหลบมุมมองเขา แต่ทว่าไม่ได้เล็ดลอดสายตาสีน้ำเงินเข้มจัดที่มองหาจนเจอว่าเธอยังคงแอบมองเขาอยู่ เธออ่านสายตาที่เขามองมายังเธอไม่ออกหรอก เพราะระยะที่เธอมองดูเขามันไกลเหลือเกิน แต่เขาก็ถอนใจออกมา แล้วคิดในใจว่า ถ้ากลับมาคราวนี้ เขาจะมาง้อ มาขอคืนดีกับเธอ และเขาจะพาเธอไปพักผ่อน ขอให้เธอทำกับเขาเหมือนเดิม ประตูรถปิดไปแล้ว รถก็ขับออกไปแล้ว เขาไปแล้ว หวานใจปาดน้ำตา และนี่อาจเป็นภาพสุดท้าย อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้เห็นเขาก็ได้ มือเล็กๆลูบท้องแผ่วเบา เธอจะจำภาพของเขาเอาไว้ตลอด ตลอดไป วันต่อมาบัวจะพาเธอ พาหวานใจไปตามนัดที่คุณหมอมนตรีนัดเธอเอาไว้ เกล็นเอารถไปจอด เธอจึงนั่งรอกับบัวที่ยังวุ่นวายอยู่กับเอกสารของเธอ เพื่อขอคิวตรวจ ซึ่งนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในวันนี้ เมื่อเธอได้เข้าตรวจเหมือนกับคนอื่นๆ ออกมาก็เหลือบมองบัวที่ยังนั่งอ่านหนังสือรอตนอย่างอึดอัด ฉันหิวน้ำ เธอบ่นก่อนจะทรุดตัวลงนั่ง ทำท่าเหมือนหมดแรง อ๋อ ถ้างั้นก็ไปรอที่รถเลยค่ะ บนรถมีทั้งของว่างและน้ำดื่มเตรียมพร้อมเอาไว้อยู่แล้ว ฉันเหนื่อยจัง ยังไม่อยากเดินไปไหนเลย แค่ไปเอาน้ำมาให้ฉันจะได้ไหม เธอบอกด้วยอาการอ่อนเพลียแต่ทว่าบัวกลับมีท่าทีลังเล เออ นะ บัว ฉันไม่อยากเดินไกลๆเลย อยากนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนได้ไหม พอเจอลูกอ้อนแบบนี้เข้า บัวก็เลยต้องจำใจไปหาน้ำมาให้เธอ ขณะนั้นเกลนออกไปเตรียมรถพอดี เพราะหลังจากนี้ก็เหลือขั้นตอนการรอยาและจ่ายเงินเท่านั้น และเมื่อบัวหลงเชื่อยอมขอให้เธอรอตรงนี้ จึงไปเอาน้ำมาให้ และเมื่อกลับมาอีกครั้ง นกน้อยที่ชื่อหวานใจก็โบยบินออกจากกรงทองของเทพบุตรอสูรไปเสียแล้ว จบแล้วนะคะ เพลิงรักอสูร ตอนที่สิบหก เขียนตั้งนาน ได้สิบหกนาทีครึ่ง นะจ๊ะ นะจ๊ะ เธอที่คิดว่ามันง่ายหรือไง ก็จะเขียนแต่ละตอน <laughs> คำๆนะคะ เวียนหัวจัง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ขอบคุณที่ กดไลค์ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ข้อความดีๆเนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่จ่ายเงินเดือน <laughs> อ่า สำหรับเพื่อนใหม่ๆก็คงงงๆเนาะว่าเอียคนนี้เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย ตาไม่ได้พูดถึงเรื่องเสียงเบานะคะ เพราะว่าไม่มีใครบ่นเนาะ แต่ถ้ามีคนบ่นขึ้นมาเนาะ ตาก็ขอตอบว่าน่าจะเป็นที่แอปเนาะ แล้วก็ตอนนี้ที่ตาอ่านมันเป็นเวลาตอนกลางคืนนะคะ ขออภัยเนาะ คลิปนี้ไม่รู้เป็นไง จิ้งจกมันทักซะสามรอบเลย แต่ทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรอย่างว่าที่แบบมันจับจ้วงขนาดนั้นเนาะ ตาก็ ระแวง เพราะปกติแล้วมันจะไม่ได้เข้ามาในห้องของตาหรอกเนาะ จิ้งจกอะ แต่คลิปนี้มันดังสามรอบเลยนะ มันเกิดอะไรกันขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์ด้วยเนาะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist นะคะ ในช่องของตาเนาะ กด ดอกไม้สีเหลืองใต้สัญลักษณ์ไลค์เนาะ แล้วก็จะไปเจอ playlist ในช่องของตาเนาะ ก็ไม่ต้องหาเป็นตอนค่ะ อย่างเช่นเรื่องนี้นะ ชื่อเรื่องเพลิงรักอสูรเนาะ ก็เข้าไป สมมุตินะคะ ถ้าอยากฟังเรื่องอื่นก็ฟังได้ค่ะ ฟังได้ฟรีๆเลย ตาแค่แนะนำ ตาแค่ บอกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะ ว่าใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆเนี่ย หาตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปใน playlist นะคะ กด play แล้วมันก็จะรันให้คุณเนาะ ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดที่ตาเขียนเอาไว้เนาะ ตาทำงานก่อนนะคะ ก็คือตามีงานประจำด้วยเนาะ พอตาทำงานประจำเสร็จแล้วเนี่ย ตาถึงจะมีเวลาเขียนนิยายนะคะ เพราะฉะนั้นนิยายของตาจะไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะคะ ก็คือเขียนตามที่ตาพล็อตเรื่องเอาไว้เท่านั้นเองเนาะ ก็เป็นตามนี้แหละ เพราะฉะนั้นตาจะไม่รู้นะคะว่ามันมีกี่ตอนเนาะ ก็เขียนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าพล็อตเรื่อง แล้วก็ จบ เท่านั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้น ก็ อย่าหวังว่าจะเป็นตามใจคุณ <laughs> พูดกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะ อ่า แล้วก็เรื่องเงินเดือนนะคะ เงินเดือนของตานะรับ รับจากคุณนั่นแหละค่ะ ก็แค่คุณก็แค่ดู ดูคลิปของตานะคะ แล้วก็ดูโฆษณานะคะ YouTube ก็จะเอาเงินจากโฆษณานั้นนะคะ มาจ่ายให้ตา แล้วก็ แบ่งจากตัว YouTube เองนั่นแหละ แล้วก็มาจ่ายให้ตาเนาะ ก็เหมือนกันกับทุกคลิปที่คุณดูใน YouTube นั่นแหละเนาะ แต่ว่ายอดวิวของตาจะน้อยสักหน่อยนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าก่อนก็แล้วกันเนาะ ฝากจ่ายเงินเดือนให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นแรงใจแรงแรงให้ตาเขียนนิยายต่อนะ เพราะตาก็ยังมีหนี้มีสินนะคะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ มีอะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ ตาตอบได้ก็จะตอบเนาะ แล้วก็จะกดหัวใจให้ค่ะ เป็นอันรู้กันว่าตาทราบแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้ง กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยเนาะ ถ้าชอบนิยายของตานะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามนิยายของตา กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ